ค่ะเซตนี้สามเก้าห้านะคะ เรามาต่อด้วยงานสีพาสเทลนะคะเอ่อเซตนี้ตัวละหกสิบบาทนะคะสามสิบตัว หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะสามเก้าห้านะคะ สนใจทัก inbox ได้เลย สีพาสเทลนะคะ เป็นงานแฟชั่นเกาหลีสีพาสเทลค่ะ เดี๋ยว